ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอนำทุกท่านพบกับคลิปที่นำเสนอเรื่องราวประวัติของนักเตะเทพๆชื่อดัง ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน มาให้ท่านชมกัน วันนี้ขอเสนอ ตัวเทพฟุตบอล มี Facebook ให้ท่านไปกดไลค์กดติดตามกันแล้วนะครับ หากใครที่ชื่นชอบสามารถไปกดติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ที่เพจตัวเทพฟุตบอลตามรูปภาพนี้เลยครับผม หากจะพูดถึงนักเตะตัวเทพคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีทีเดียวในรอบปีที่ผ่านมา เขานำทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงพาทีมชาติฝรั่งเศสเข้าถึงรอบชิงในยูโร 2016 เขาคนนั้นก็คืออองตวน กรีซมันน์ อองตวน กรีซมันน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคมในปี 1991 กรีซมันน์นะครับเกิดที่เมืองมาคอนของประเทศฝรั่งเศส โดยเริ่มเล่นฟุตบอลสโมสรแถวบ้านเกิดของเขานั่นก็คือ UF มาคอนซึ่งตอนนั้นเองนะครับเขากำลังอยู่ในวัยเรียน แต่ทว่ากรีซมันน์นะครับได้ลองไปทดสอบฝีเท้ากับหลายๆสโมสร เพื่อจะกลายมาเป็นนักเตะอาชีพให้ได้ ด้วยรูปร่างของเขาที่ดูตัวเล็กนะครับทำให้ทุกสโมสรได้ปฏิเสธที่จะดึงตัวของเขาไปร่วมทีมในตอนนั้น ในปี 2005 นะครับกรีซมันน์ได้โอกาสเข้าไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรมงโปลิเย ซึ่งเป็นการเล่นเกมอุ่นเครื่องของเยาวชนพบกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง โดยเกมนี้นะครับกรีซมันน์เล่นได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้มีหลายต่อหลายสโมสรสนใจที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีม และมีอยู่ทีมหนึ่งที่ส่งแมวมองมาดูแล้วติดใจในผลงานของกรีซมันน์ในเกมนี้จริงๆทำให้เขาเข้าหาตัวกรีซมันน์อย่างจริงจังและได้เชิญไปทดสอบฝีเท้าด้วย นั่นก็คือสโมสรเรอัลโซเซดัดที่ในตอนนั้นยังเล่นอยู่ในศึกเซกุนดาลีกของสเปนอยู่เลยกรีซมันน์นะครับถูกเชิญไปร่วมทดสอบฝีเท้าได้ประมาณ 1 สัปดาห์ ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีจนทำให้ได้รับการดึงเข้าสโมสร โดยเขาก็ขอเวลากับสโมสร 2 อาทิตย์ ในการเตรียมตัวที่จะย้ายมาใช้ชีวิตในสเปน ซึ่งครอบครัวของกรีซมันน์ก็ได้เดินทางตามมาด้วย เพราะในขณะนั้นเขายังดูเด็กเกินไปที่จะมาเผชิญโลกใหม่คนเดียว หลังจากนั้นนะครับเขาย้ายมาใช้ชีวิตในสเปนตั้งแต่ปี 2005 โดยเริ่มจากการเล่นในกับเรียลโซซิดัดในชุดเยาวชนควบคู่ไปกับการเรียนในตอนนั้น โดยแบ่งเวลาเช้าไปเรียนก่อนที่จะกลับมาซ้อมฟุตบอลในตอนเย็น เขาต้องใช้เวลาถึง 4 ปีเลยทีเดียวในชุดเยาวชน ในการพัฒนาฝีเท้าให้ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ ในฤดูกาล 2009-2010 นะครับกุนซืออย่างมาร์ตินลาซาเต้ได้เรียกตัวอองตวน กรีซมันน์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ โดยการหนีไปเล่นในช่วงปรีซีซั่นซึ่งเขาก็ไม่ทำให้ลาซาเต้ต้องผิดหวัง หลังจากที่ซัดไปคนเดียว 5 ประตู จากการลงเล่น 4 นัดก่อนที่จะได้รับอาการบาดเจ็บในเวลาต่อมา ซึ่งทำให้เขาพลาดในการออกสตาร์ทในช่วงต้นฤดูกาลไป ในวันที่ 2 กันยายนปี 2009 นะครับกรีซมันน์ลงประเดิมสนามในสีเสื้อของเรอัลโซซิดัดในชุดใหญ่เกมแรก โดยเป็นการลงเล่นในศึกโคปาเดเล่พบกับราโยเบเยกาโน โดยเขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 77 ของเกม และในวันที่ 27 กันยายน เขาได้รับโอกาสในการสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรก และยังสามารถประเดิมด้วยการทำประตูแรกในฟุตบอลอาชีพได้อีกด้วย ซึ่งเป็นการเอาชนะฮูเอสกาไปได้ 2-0 หลังจากนั้น 2 สัปดาห์ต่อมา กรีซมันก็ซัดลูกที่ 2 ของตัวเองได้สำเร็จ โดยเป็นการยิงใส่ซาลามันกาช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้2-0 โดยฤดูกาลนี้นะครับถือว่ากรีซมันมีส่วนสำคัญจริงๆ ที่ช่วยให้เรียลโซเซดัดคว้าแชมป์เซกุด้ามาครองได้สำเร็จ และเลื่อนชั้นสู่เวทีลาลิก้าลีกของสเปนได้ในที่สุด ในวันที่ 8 เมษายนปี 2010 นะครับกรีซมันได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ โดยเซ็นสัญญายาวถึง 5 ปี และมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 30 ล้านยูโร โดยการที่เจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาสูงขนาดนี้เพราะในขณะนั้นทีมอย่างโอลิมปิกลียง แซงเอเตียน และโอแซ ต่างต้องการตัวเขาไปร่วมทีมเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่มีข่าวเซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อย ทีมอย่างแมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกก็ออกมายอมรับว่าอยากได้ตัวกรีซมันมาร่วมทีมด้วยเช่นกัน และในวันที่ 29 สิงหาคมปี 2010 นะครับ อองตวนกรีซมันลงประเดิมสนามในศึกลาลิก้าของสเปนเป็นเกมแรก โดยหลังจากที่จบเกมลงกรีซมันได้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องขอขอบคุณเรียลโซเซดัดที่ทำให้ฝันในวัยเด็กของผมมันเป็นจริง หลังจากที่พักเบรกทีมชาติกรีซมันยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังมีส่วนช่วยให้เรียลโซเซดัดเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้2-1 โดยทำ1แอสซิสต์ให้กับราอูลตามูโดอีกด้วย และในวันที่ 25 ตุลาคมกรีซมันทำประตูได้ในศึกลาลิก้าสเปนได้สำเร็จ โดยเป็นเกมที่เรียลโซเซดัดเอาชนะลากอรุญญาได้3-0 ซึ่งเขาได้แสดงความดีใจหลังจากซัลโวประตูนี้ ได้โดยการขึ้นไปขับรถที่นำมาจอดโชว์อยู่ข้างสนาม ก่อนที่สัปดาห์ต่อมา เขาจะทำประตูต่อเนื่องโดยการยิงให้ทีมเอาชนะบาลาก้าไปได้2-1 ในฤดูกาล 2012-2013 ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งมันเป็นเกมชี้ชะตาว่าเรอัลโซซิดัดจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ โดยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2003 เลยทีเดียว ซึ่งกรีซมันก็สามารถทำประตูและพาทีมเอาชนะไปได้ และในฤดูกาลต่อมานะครับกรีซมันก็ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังซัดประตูสวยงามในเกมแชมเปี้ยนลีกกับลียง และช่วยให้เรอัลโซซิดัดผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ จากการเอาชนะลียงไปได้ด้วยสกอร์รวม 2 นัด 4-0 อองตวนกรีซมันลงสนามให้กับเรอัลโซซิดัดไปทั้งหมด 179 นัด และยิงได้ถึง 46 ประตู และหลังจากนั้นในวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2014 แอตเลติโกยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาสูงถึง 30 ล้านยูโรทันที เพื่อกระชากตัวอองตวนกรีซมันจากเรอัลโซซิดัดมาร่วมทีมให้ได้ โดยจัดการเซ็นสัญญายาวถึง 6 ปีด้วยกัน และแน่นอนนะครับว่าการย้ายมายังถิ่นตาหมีของกรีซมัน เขากลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมได้ในทันที และได้ลงประเดิมสนามเกมแรกในการพบกับเรอัลมาดริดในศึกซุปเปอร์โคปา 2014 ผลจบลงในการเสมอกันไป1-1 ในวันที่ 17 กันยายนกรีซมันทำประตูแรกในสีเสื้อแอตมาดริดได้สำเร็จ โดยเป็นเกมในศึกแชมเปี้ยนลีกซึ่งยิงได้ในเกมที่พบกับโอลิมเปียกอสแต่ทว่าสุดท้ายแล้วแอตเลติโกมาดริดก็แพ้ไป2-3 ทว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนกรีซมันก็กดประตูแรกในลีกได้สำเร็จโดยการยิงใส่กอโดบา พาทีมชนะไปได้ 4-2 และในวันที่ 21 ธันวาคมปี 2014 นะครับ อองตวน กรีซมันจัดแฮตทริกแรกบนเกาะสเปนในสีเสื้อตาหมีได้สำเร็จ โดยรัวใส่ทีมอย่างแอตเลติกบิลเบาพาทีมชนะไปได้ 4-1 โดยทั้ง 3 ประตูนะครับกรีซมันทำได้ในขณะที่ยังไม่หมดครึ่งแรกอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลาลิก้าในเดือนมกราคมมาครองได้สำเร็จอีกด้วยในเดือนนั้น และในวันที่ 25 เมษายนปี 2015 นะครับกรีซมันยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง พาทีมเอาชนะเอลเซ่ไปได้ 3-0 โดยเกมนี้เนี่ยเขาซัดไปถึง 2 ประตูทำให้เขายิงรวมในลีกไปแล้วถึง 22 ประตู มากที่สุดที่เคยมีนักเตะสัญชาติฝรั่งเศส ย้ายมาเล่นฤดูกาลแรกในศึกลาลิก้าสเปนเลยทีเดียว และในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับกรีซมันได้โคจรมาพบกับทีมที่ถือว่าปลุกปั้นเขาขึ้นมาอย่างเรอัลโซซิดัดโดยเกมนั้นนะครับอองตวน กรีซมันได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากแฟนบอลทั้งสองทีม ก่อนที่เขาจะสามารถซัดประตูทีมเก่าได้ ซึ่งเป็นลูกยิงที่สวยสดงดงามอีกด้วย จากการหลุดเข้าไปชิปข้างหัวผู้รักษาประตูอย่างเกโรมิโนลุลลี่ในนาทีที่ 9 ส่งผลให้แอตมาดริดชนะไปได้ 2-0 ซึ่งหลังจากที่เขาทำประตูได้ เขาก็ให้เกียรติสโมสรเก่าด้วยการไม่แสดงอาการดีใจ และท้ายเกมเขาได้ให้สัมภาษณ์ในการกลับมาเยือนถิ่นเก่าว่าผมไม่สามารถแสดงอาการดีใจได้หรอก ถึงแม้มันจะเป็นการยิงที่สวยงามขนาดไหนก็ตาม โซซิดัดเป็นทีมที่ปลุกปั้นผมขึ้นมา ผมไม่เคยลืมบุญคุณจากที่นี่แน่นอน และในตอนนั้นนะครับ อองตวน กรีซมันลงสนามให้กับแอตมาดริดไป 54 นัด ยิงได้ถึง 31 ประตูเลยทีเดียว ในฤดูกาล 2015-2016 นะครับ กรีซมันยิงประตูให้กับแอตเลติโกมาดริดในซีซั่น 2015-2016 รวมทุกรายการไปทั้งหมด 32 ประตู จากการลงสนาม 54 นัด ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมาก และในปีนี้เองถือว่าเป็นปีที่กรีซมันได้รับบทพระรองในละครแห่งโลกกีฬาฟุตบอลอย่างแท้จริง หลังจากที่กรีซมันโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรตาหมี โดยพาทีมตะลุยฝ่าทุกทีมในยุโรปผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับสโมสรเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยในเกมนะครับตาหมีและราชันชุดขาวเสมอกันไป1-1 จนเกมเดินมาถึงการดวลจุดโทษตัดสิน และกลายเป็นราชันชุดขาวซัดดวลจุดโทษชนะไปและคว้าแชมป์ได้ไปในที่สุด เท่านั้นยังไม่พอเลยครับเมื่อฟ้าประทานมาไม่ให้เป็นพระเอกก็ต้องเป็นพระรองกันต่อไปกรีซมันติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลยูโรปี 2016 ที่ประเทศโปรตุเกสเป็นเจ้าภาพ โดยกรีซมันนะครับพากองทัพเลเบอร์ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเจ้าภาพโปรตุเกสสุดท้ายแล้วนะครับฝรั่งเศสก็พ่ายกับโปรตุเกสไปในที่สุด1-0 ในรอบชิงชนะเลิศและทำให้กรีซมันกลายเป็นพระรองอีกครั้งในถ้วยใบนี้แต่ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับกรีซมันเป็นดาวซัลโวหรือเป็นผู้ทำประตูมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยจำนวน 6 ประตูและได้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันถึงแม้ฝรั่งเศสจะได้เพียงแค่รองแชมป์ก็ตามอีกทั้งยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วยต้องบอกเลยนะครับว่ากรีซมันในตอนนี้นะครับเป็นนักเตะตัวหลักของทีมตาหมีและทีมชาติฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ตอนที่เขาย้ายมาสู่ถิ่นบีเซนเต้กันเดรอนช่วงซัมเมอร์ปี 2014 ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโร กรีซมันถูกกดดันและคาดหวังว่าจะเข้ามาแทนที่ดิเอโก้คอสตาที่ย้ายมาอยู่เชลซีซึ่งต้องบอกว่ากรีซมันในตอนนี้นะครับคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมไม่มีความประมาทหลงเหลืออยู่เลยซึ่งท่าดีใจฮอตไรบิงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีกรีซมันนะครับคือกองหน้าตัวกลางขนาดแท้เขารู้ว่าเขาควรจะจู่โจมคู่ต่อสู้ยังไงซึ่งเป็นประโยคที่ดิเอโกซิเมโอเน่บอสของแอตเลติโกมาดริดได้กล่าวไว้และมีข่าวลือมากมายนะครับที่เกี่ยวพันกับกรีซมันว่ามีหลายทีมยักษ์ใหญ่นะครับให้ความสนใจและพร้อมที่กระชากตัวกรีซมันไปร่วมทีมโดยมีข่าวลือหนักๆจากทีมเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สิ่งที่เป็นไปได้จริงๆหลังจากเขาแยกทางกับเอเย่นเมื่อ2เดือนก่อนนี่ก็คือกรีซมันยังคงอยู่กับแอตเลติโกมาดริดซึ่งอย่างน้อยๆนะครับก็จนกว่าจะจบฤดูกาล 2017-2018 แต่สิ่งที่อองตวนกรีซมันต้องทำอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ถ้าอยากขึ้นไปสู่จุดสูงสุดคงหนีไม่พ้นการเสริมสร้างพื้นฐานทางร่างกายให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นโดยบนแขนของกรีซมันนะครับสักวลีหนึ่งจาก The Little Prince ของนักเขียนอองตวนเดอแซงแตกซูเปรียโดยมีความหมายแปลเป็นไทยว่าทำชีวิตให้เหมือนกับความฝันและทำความฝันของคุณให้เป็นจริงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของอองตวนกรีซมันซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่ใครหลายๆคนชื่นชอบกันมากเลยทีเดียวซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้จัดทำและรวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันซึ่งหากมีข้อมูลในคลิปขาดตกบกพร่องประการใดทางผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งในคลิปหน้าจะเป็นตัวเทพฟุตบอลคนไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ตัวเทพฟุตบอลขอฝากผลงานรีวิวประวัตินักเตะขั้นเทพไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของเราหากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราหรืออยากแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยครับผมหรือหากชมแล้วถูกใจใช่เลยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเราและจะเป็นความกรุณาอย่างสูงด้วยครับผมครั้งหน้าจะเป็นประวัตินักเตะเทพคนไหนโปรดติดตามได้ที่ตัวเทพฟุตบอลไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบเตียงครับเอ้ยขอบตาครับอ้าขอบคุณครับเอ้ยถูกแล้ว